เอออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปด้านบนบ้าง อันนี้เป็นความรู้ในเรื่องของเอ่อ
ดีเนาะสี
undertone แล้ว แล้วก็เอ่อเครื่องประดับหรือว่าเอ่อไฮไลท์ในการทำให้ผิวดูหอมขึ้น
อ่าฮะ
อ่
ครับผม
ทีเนี้ย
าครับ
เราก็จะเราอยากรู้ว่าเมื่อเรารู้ undertone แล้วปุ๊บเราอยากรู้ว่าแล้วสีสัน color ล่ะ
อืม
ก็จะมีแบ่งเป็นตาม season ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมี spring summer autumn
อืม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านนู้น
อ่า
อ่
นะครับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งออฟโรดบ้างนะคะเมื่อกี้ดู
า
undertone ไปแล้วว่าแต่ละคนนะจะเหมาะกับสีแบบโทนไหน
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่
อันนี้คือเอาอ๋อเป็นเป็นหน้าเอาหน้าใส่เข้าไป่
ใช อันนี้จะเป็นเฉดสีแล้วนะครับเอ่อของคุณออฟโรสลิปสติกจะเป็นสีอะไรนะครับ ทุกคนจำได้ไหม
สวีทเลยนะ
อ่า
เยี่ยมมาก
Sweet Dew
สวีทดิว
Sweet Dew เนี่ยจะเป็นสีเดียวในรุ่น Maximal Silky Matte ของ MAC นะครับ ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง Warm Tone กับ Cool Tone นั่นหมายความว่าผิวของเอ่อคุณออฟโรดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ เป็น neutral เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเป็นคนที่สามารถใช้ได้หลายเฉดมากนะครับ หลายเฉดมากอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสปริงกันนะครับ
ดูสปริงนะฮะ
อ่าสปริงเนี่ยก็จะทำให้ดู
เราไม่ได้มองสีเรามองหน้าอย่างเดียวนะครับ
ดูสดใส ดูสดใสนะครับ
สปริงที่มันเด้งได้ป่ะครับอ๋อคนละอัน
อ่าฮะ
season
อ๋อในซีซั่น
อ่าฮะ
อ่าถ้าเกิดว่าเป็น summer summer ก็จะเป็นแบบพาสเทลนะครับ
นี่
อ่า ก็อาจจะแบบว่าดู
สีนี้ก็สวยเนาะ
ดูกลืนกลืนดูแบบเอ่อดูสว่าง
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ดูสดใสเท่ากับสปริงนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นพวกแบบว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
autumn กับ winter เงี้ยสีอาจจะดูแบบเข้มไป ซึ่งถามว่าน้องได้ไหมได้ แต่อาจจะเป็นแบบเสื้อผ้าหรือกางเกง หรือว่าเป็นแบบอะไรสักอย่างที่อยู่บนร่างกายเรา
อ๋อ แต่ถ้าบาโรเนตต้องเป็นสปริงเลยอ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยของน้องน่าจะเป็นแบบว่าถ้าต้องการแบบว่าละมุนละมุนก็จะเป็นเอ่อ่สนะครับ
นี
summer summer
นี่หลายๆคนแคปสีไปแล้วนะแคปสีไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
แอปสีไปแล้ว
อ่าถ้า
อ๋อมันก็เอาไว้ใช้กับ
อ่าฮะ
ชีวิตประจำวันเหมือนการเลือกเสื้อผ้า match กับตัวเองได้ด้วยใช่ไหมครับ
ต้องครับหรือถ้า
คือทุกอย่างเลย overall ของเรา
ทุกอย่างเลย
ได้ได้หมดเลย
ต้องครับ แล้วก็สำหรับเอ่อสิ่งที่ต้องคิดว่าเหมาะกับน้องมากที่สุดก็คือสปริงลองสังเกตลิปสติกของน้องนะครับ
อ่าฮะ
สีจะอยู่ราวๆประมาณนี้
นี่ฮะ
จะอยู่เชื่อมเชื่อมกันระหว่างตรงนี้นะครับ
นี่
อ่า
สีที่เหมาะที่สุดกับออฟโรด
อ๋อ ผมก็ว่าเหมาะกับสปริงเหมือนกันครับเพราะว่าดีเหมือนกันเลยเออดีเหมือนกันเหมือนสีลิปไงของผมอ่ะ
นี่ วันนี้
sweet dew ใช่ไหมแต่ you อ่ะ
อ่าฮะ
sweetheart นะจ๊ะ
เออเออ
เฮ้อ
อุ๊ยอะไรนะ
พี่ต้อครับขอขอบคุณพี่ต้อสบายดีไหมครับพี่ต้อโอเคนะครับวันนี้
โอเคพี่ยังโอเคอยู่
พี่ต้อทำไมเราดูหน้าแดงอ่ะ
เรารู้สึกแบบเราเขินอะ
เราเขินอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราเขิน
เออ
คือบางคนนะครับเสื้อผ้ายังมีเอ่อเฉดสีใช่ไหมแต่บางคนก็แค่ถอดเสื้ออย่างเดียวเลย ใช่
โอ
บางคนไม่ถอดเสื้อไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้
้ นี่ ออฟโรด
ออร่าพุ่งเหมือนกัน
ออฟโรดคุณอิจฉาเขาใช่ไหมที่เขาได้ไปเที่ยว
เออ
เออ
อ่าอิจฉาใช่ไหมแต่ขาวขาวจริงเนาะ
ด้วย ตุ้ยตุ้ย
โอเคครับ แล้วก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาไป
นี
โอเค่
รอบหน้าจองไว้แล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาไปเป็นเจ้าชายที่ทะเลทราย
จองอะไรไว้ครับจองอะไรไว้ นี่เตรียมปักหมุดนะเราทะเลทรายนะมาวันนี้ไปแล้วต่อไปทะเลทรายอ่ะพี่ต้อครับเมื่อกี้เราได้ได้ดูแบบโทน undertone แล้วในการที่เราจะดูนะครับสีผิวเราทั้งเรื่องของ overall look ต่างๆ ที่ดูสามารถ match กับเครื่องประดับต่างๆได้นะครับแล้ววันนี้อย่างที่บอกสีเราเยอะมาก
ใช่ครับ
กับตัวลิปสติกแล้วก็เป็นเหมือนตัวตัวมีการปรับใหม่หมดเลย
ครบรอบสี่สิบปีของแม็ก
นะฮะให้โปรเจกต์ใหม่
นะครับ เราก็เลยเอ่อ re ใหม่ทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับผม
packaging แล้วก็รวมไปถึง formula ของผลิตภัณฑ์ของเราด้วยในลิปสติกรุ่น matte ที่ทุกคนแบบใช้หรือทุกคนรู้จักกันมา สี่สิบ ปีแล้ว ให้น้องได้ไปพักแล้วนะครับ เราก็เปิดตัวเป็น Maximal Matte ที่เป็นแบบ
อ่าฮะ
Silky Matte
อ่า
ทาแล้วรู้สึกนุ่มลื่นด้วยส่วนผสมที่ได้จาก coconut butter shea butter
อ่าต้องเรียนนิดนึงโอเคไหม feel ที่เราทา
คือพอทาไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอุ้ยติดปาก
อืม
อ่าฮะ
คือทาไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบลื่นไปกับปากเลย
ใช
อย่างที่
อ่าฮะ
่
บอกว่ามี coconut แบบนั้นก็คือแบบอุ้ย
แล้วแล้วบางคนคิดว่าความเป็นแบบเนี่ยมันต้องทาบ่อยไหมบางคนจะกลัวปากแห้งเพราะว่ามีตัว
รู้สึกนุ่ม
coconut oil ด้วย
อ่า
ไม่ต้องกังวลเลยตรงนี้นะฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ matte lipstick โดยทั่วไปปกติเนี่ยเวลาเราทาไปแล้วใช่ไหมครับตกเอ่อสักประมาณ
แป๊บหนึ่งเนาะ
ช่วงบ่าย
อ่าฮะ
เราจะรู้สึกเลยว่าเป็นเส้นขอบตรงตามตรงเนี้ยนะครับแต่สำหรับรุ่นที่เป็น
ครับ
Silky Matte เอ่อ Maximal เนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นครับแล้วสามารถทาทับได้เรื่อยๆ
อ่า
โดยที่ไม่ตกร่อง
นะฮะไม่ตกร่องสีชัดเจน
ใช่ครับ
แล้วก็ปากดูแบบว่าเบาสบายด้วย ไม่หนักปากด้วย แล้วก็สีแบบนานมาก
ใช่แล้วครับ
กับการที่แบบว่าจะ match กับผิวปากของเราที่จะสวยงามนะครับ
ไม่
จริงๆแล้วทั้งทั้งหมดขอโทษนะครับ จริงๆแล้วทั้งหมด สามสิบเก้า เฉดสีเนี่ยทุกคนสามารถที่จะใช้ได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกในเฉดไหน
ครับ อืม
อย่างที่เราเห็นสมมติว่ามีแดง แดงไหนที่เข้ากับเรา เราไปทำ personal color ได้ที่เคาน์เตอร์
อ่า
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะใช้ลิปสติกเฉดสีแดงสักหนึ่งแท่ง
นี่
แต่แดงเนี่ยมีหลายสีมาก
ใช่ใช่เป็นปัญหาเหมือนกันนะว่าเราเลือกใช่ไหมฮะ
อ่ะ เออ
แดงไหนล่ะ <laughs> มันมีแดงอ่อนแดงเข้มแดงเลือดนก
<laughs>
หรือจะเป็นแบบแดงสไตล์แบบมีความแบบสดใสแดงส้มนะฮะก็จะแบ่งเป็นแบบว่าเฉดย่อยๆออกไปอีกนะ
สีส้ม ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้ service ตรงนี้หรือบริการพิเศษตรงนี้นะครับเรียนเชิญได้ที่เคาน์เตอร์ของ Mac Artist ได้เลย ซึ่งวันนี้เขารออยู่แล้วนะฮะอ่ะซึ่งวันนี้อะไรกันสองคนเนี่ยงุ้งงิ้งงุ้ง
ก็
กำลังกำลัง
งิ้ง
เขาไม่มีอะไร
มอง
รักมาก
คือไม่มีอะไรให้ผมพูดผมก็เล่น
น่ารักเนาะอ่ะวันนี้พี่ต้อครับ
ใช่ครับ
เราได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับการเลือกจะมีอะไรฝากให้กับทุกท่านไหมสำหรับครอบครัวของ
โอเค
Mac Lover ครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับสำหรับเอ่อ ทุกท่านเลยที่ไปที่เคาน์เตอร์ แม็ก นะครับ สามารถเนาะเอ่อไปทดลองได้มากกว่าลิปสติกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือรองพื้น อันนี้เป็นการที่เลือกกันผิดบ่อยมากเลย
ครับ
บางทีอาจจะขาวไปเข้มไป แต่ว่าทฤษฎีก็ไม่ได้มีผิดเสมอไปนะครับ
อืม
บางคนชอบหน้าผ่องหน้าสว่าง
ครับ
ครับ
สามารถบอกได้ เราสามารถปรับให้คุณดูผ่องขึ้นในระดับที่เป็นผิวคุณ หรือว่าคุณต้องการแทนขึ้น แต่ว่าไม่ได้ดูหน้าคล้ำ
อ่าอย่างน้อยจะได้รู้ว่าขาวแบบนี้ลิปแบบไหน
อ่
อ่า
อ่าหรืออยากได้โทนนี้เอาลิปแบบไหนดี
าใช่แล้ว
ใช่
เฮ้ยอยากจะแบบว่าเออพี่ครับผมอยากไปทะเลครับแบบไหนเอ้ยเอ้ยผมชอบแต่งตัวประมาณนี้ครับนะจะลิปประมาณไหนก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาถามพี่เลยแล้วสบายใจ
นี่ อุ้ยอุ้ย เออ นี
ใช่
แล้วก็ไปได้อย่างแบบว่าถูกธีม
่
เอ
เอ
อถูกธีม
อ
รวมถึง Mac Artist ทุกคนเนี่ยก็ได้รับการ
อ่าฮะ
train แล้วก็ brief ในเรื่องของเอ่อ personal color analysis มาทุกคนสามารถให้ความรู้กับเอ่อทุกท่านได้นะครับ
ครับ นี่บอกว่าข้อดีนะ
Mac Member ทุกท่านได้เลย
โอ้ยเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
Mac Artist ของเราวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับพี่ต้อของเราปรบมือให้กับพี่ต้อของเรานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ National
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ต้องครับ
Artist Expert
ครับ
ของเราวันนี้จาก
เออ
Mac Cosmetic Thailand นะครับ ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวพี่ต้อยังอยู่บริเวณนี้นะนะครับ <laughs> ยังอยู่บริเวณโดยรอบนะครับ
น่าจะมีคนไปถามเยอะหน่อยครับว่าเหมือนเหมือนเดือนหน้าจะต้องไปคอนเสิร์ตต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ
อ่าฮะ อ่ามี
ต้อง ทาสีอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแนะนำไหมพี่ต้อนิดนึงนิดนึง
ใช่
จริงๆเราก็เป็น เมาอู to the Max แล้วก็ Sweet Deal ทุกคนต้องมีติดกระเป๋าไว้นะครับ
นี่ ใช่ไหม
จริงต้องมีต้องมี
ต้องมีเพราะว่าวงยกเยี่ยมแล้วต้องมีแน่นอนนะครับแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับอ่ะปรบมือให้กับพี่ต้อของเรานะครับ
ต่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
National Artist นะครับคนเก่งของเรานะครับ
ชอบอ่ะชอบตรงที่เขาบอกว่าถ้ามันอยู่ได้แบบโดยไม่ต้องมันไม่ตกล่อง
อ่ะใช่ใช่
ถ้าไม่อยากตกเทรนด์นี่อย่าลืมนะ
นี
ลิปแม็ก่
ตกล็อกไม่ไรตกเทรนแต่ถ้าตกหลุมรักอะเนาะ
เออ เออเฮ้ยแต่ว่าจริงๆ
ว่าว่าว่า
เรื่องเรื่องสีนี่มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะแบบบางคนเฮ้ยทำไมวันนี้เธอดูสดใสจังทำไมวันนี้ดูแบบเฮ้ยแต่งตัวมันแบบดีมากเฮ้ยทำไมแต่งหน้าวันนี้สีปากดีรองพื้นดีอะไรเงี้ยมัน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 
อ่าฮะ ฮะ เดี๋ยว
สีปาก
ขำอะไรกัน สี สีของปากไม่ใช่สี
สีปาก
สวย
ปากของเรา
เอาเป็นว่าสีปาก
เออ
อ่าฮะ
สวย
อ่า
จริงมันก็จะมีความเฮ้ยคนทักเลยพุ่งพุ่ง่มาก
นี
ใช
เนี่ยเหมือ่นแบบรูปแบบแพ็กเกจเขาเหมือนกระสุนเลย
เนาะ อ่าเดี๋ยวต้าอู่ลุกขึ้นมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
ใช่ไหม ปั๊บ
ปล่อยให้เธอลอย
คือจริงๆใช่ไหมมันโดนใจมากมันฉุดไม่อยู่แล้วนะครับไม่ใช่แค่ product วันนี้สองคนนี้ฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะ